สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับช่องร้านพระ .com กันอีกแล้วครับก่อนอื่นผมก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์และอย่าลืมกดซับสไครตให้ทางช่องทางร้านพระเราด้วยนะครับวันนี้ผมก็มีเหรียญอีกหนึ่งรุ่นครับที่มาให้ชมกันเราไปชมพร้อมกันเลยครับเหรียญพ่อท่านคิงครับด้านหลังเป็นพ่อท่านองค์ใหญ่ครับวัดพังยางอำเภอละโนดจังหวัดสุขคาครับเนื้อทองฝาบาทครับรุ่นแรกครับ ราคา1,000บาทถือว่าเป็นราคาที่จับต้องได้เลยครับเข้ามาชม EP ก่อนหน้าได้กันเลยครับมีให้เรียกกันเยอะสำหรับคลิปต่อไปผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาลงฝากกดติดตามช่องร้านพระด้วยนะครับติดต่อ,อร้านพระ c o มเบอโทร099 484 8787 099 484 8787ครับ กดติดตาม y o u t u ล้านพระ c o m เพจล้านพระ o m มเฟสบุ o ล้านพระ c o m กดซับตะไคร์กดติดตามติดต่อทางคอมมิต์ได้เลยครับรับประกันพระแท้ตามหลักมาตรฐานสากลนิยมครับหากพบว่าเกยินดีคืนเงินครับเมื่อลูกค้าได้ทำการซื้อขายสินค้าแล้วรบก,กวนลูกค้า แจ้งที่อยู่ในการจัดส่งครับทางเราจะดำเนินการจัดส่งสินค้าทางไปรษณีย์ต่อไปครับเหรียญพ่อท่านคิ้งครับด้านหลังเป็นพ่อท่านองค์ใหญ่ครับวัดพังยางอําเภอลโนดจังหวัดสงคขาครับเนื้อทองฝาบากครับรุ่นแรกครับราคา1,000บาทถ้าสนใจติดต่อร้านพระ .com หรือโทร9 9 9 8 8 4 8 8 8 7ครับ สำหรับคลิปหน้าผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาลงอย่าลืมกดติดตามช่องร้านพระ .com ด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ